ไม่มี Audio Interface หรือ Sound Card ในการทำเพลง แต่อยาก Cover เพลงเพื่อให้เพื่อนๆได้ฟัง แต่ติดอยู่ที่การ delay ของไมค์อย่าพลาดคลิปนี้เป็นอันขาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของเพื่อนไอที แล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงด้วยนะครับ วันนี้ก็มีทิปดีๆ เล็กๆ น้อยๆ มาฝากเช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆ ท่านใดที่ไม่มี Audio Interface หรือ Sound Card ในการทำเพลง แต่อยาก Cover เพลง อยากบันทึกเสียงพูดง่ายๆ แต่ติดอยู่ที่ไมค์เขา delay มากทำให้เราลำบากต่อการบันทึกเสียงนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตั้งค่าให้การ delay ของไมค์หมดไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสเปคของโน้ตบุ๊กหรือ PC ของเพื่อนๆด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ผมใช้ Windows 11 ร่วมกับ NVDA และ PPA ตาทิพย์ในการสาธิตเพื่อความเข้าใจของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ว่าอยากให้ทำอย่างนี้ โปรแกรมที่สาธิตในครั้งนี้คือ REAPER นะครับ ผมจะกด Windows M ไปที่หน้า Desktop เลยนะครับ
Desktop 1 of 34
เมื่อเข้ามาแล้วผมก็ไปหา REAPER นะครับ
Reaper วงเล็บเปิด F 64วงเล็บ
ส่วนเพื่อนๆที่ใช้โปรแกรมอื่นก็ลองศึกษาดูนะครับว่ามีอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายๆ ก็อยากให้มาใช้โปรแกรม REAPER เหมือนกันกับผมจะได้ทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ ผมก็ Enter เข้าไปตรง REAPER นะครับ
Reaper Reaper V 6.67 Register to admin วงเล็บเปิด Commercial License วงเล็บปิด Tab View
เมื่อเราเข้ามาใน REAPER แล้วให้เพื่อนๆกด Ctrl P นะครับ ผมจะบอกคีย์ลัดไปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl P ไปหา Preference นะครับ
Reaper Preference Dialog Choose your desktop Audio System จุด
เมื่อเข้ามาใน Preference แล้วนะครับ
Music
ผมเลื่อนลูกศรไปที่อื่นก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ให้เพื่อนๆกดตัว D หา Device นะครับ
Device 1 of 9 level 1
เมื่อเจอ Device แล้วให้เพื่อนๆแท็บไป ให้เลยคำว่า Cancel ไปนะครับ
Edit File OK Cancel Button Dialog SCO Driver Colon Output Range Colon First First Audio System Colon Combo Box SCO Colon ชุด
อันนี้เขาจะเลือกเป็น ASIO อยู่นะครับ เพราะว่าผมมี Audio Interface นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็น ASIO นอกจาก ASIO แล้วนะครับ เขาจะมี
เวล
Wave Out
Direct Sound
Direct Sound
WDM Kernel Streaming วงเล็บเปิด Windows X
W อะไรสักอย่างนะครับ แต่ให้เพื่อนๆกดปุ่ม N ลงมานะครับ
WhatsApp วงเล็บเปิด Windows 7 8 10
WASAPI นะครับ
Dummy WhatsApp วงเล็บเปิด Windows
อ่านตาม PPA ตาทิพย์เขาอ่านนะครับ
Dummy ออก WhatsApp วงเล็บเปิด Windows
WASAPI นะครับ
ดับ WhatsApp วงเล็บเปิด
ให้เลือก WASAPI แล้วแท็บไปนะครับ
Property Page วงเล็บเปิด0 To Disable วงเล็บปิดวงเล็บเปิด0 To Disable วงเล็บปิด Sample Preferred D colon H Z วงเล็บเปิด If available วงเล็บปิดวงเล็บเปิด R พันที่ colon C N วงเล็บปิด Mode colon Combo Box Share Mode colon
อันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ แท็บไป
Input Device colon Combo Box Microphone
Input นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกไมโครโฟนนะครับ ก็จะมี
Analog 1วงเล็บ Default Input
Default นะครับ
1วงเล็บเปิด
ลายหนึ่งอันนี้แต่ละคนอาจจะมีไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกเป็น Default ดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ค่อยมาเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนก็ได้ แต่ผมเพื่อความมั่นใจผมเลือกไมโครโฟนครับ
1ไมโครโฟนวงเล็บเปิด Realtek High Definition Audio วงเล็บปิด
เมื่อผมเลือกไมโครโฟนแล้วก็ให้แท็บไปนะครับ
Output device colon combo box default output
อันนี้ Output นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี sound card อะไรก็เลือกเป็น Default ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แท็บไป
Input channel colon edit selected 2 enter value into this
Input Channel อันนี้ไม่ต้องไปกวนเขานะครับ แท็บไป
Output channel colon edit selected 2 enter value
Output ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ แท็บไปนะครับ
Block size colon edit selected 512 this
Block Size ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ค่ามาตรฐานเขาจะเป็น
512 select
512 นะครับ ก็ลองดูว่าเครื่องของเพื่อนๆนะครับ มีสเปคพอที่จะทำให้ตัวเลขน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งตัวเลขน้อยแค่ไหนยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะมี delay นิดๆนะครับ ผมจะลบออกเลยครับ
512 select blank selection remove
แล้วให้แท็บไปโอเคครับ
Audio Audio preview edit file but OK button
โอเค กด Space Bar หรือ Enter ก็ได้ครับ
Reaper V 6.67 Register to admin
ตอนนี้เขาก็กลับเข้ามาสู่หน้าหลักของ Reaper แล้วนะ ครับ
No track No track No track No track
No Track ตอนนี้เขาก็ No Track อยู่นะ ครับ
No track No track
เราลองสร้าง track ขึ้นมานะครับ กด Ctrl T
Track name
แล้วให้พิมพ์ ผมพิมพ์ว่า Sound ก็แล้วกันนะครับ Sound
Pen
พิมพ์ Sound แล้วกด Enter ไปนะครับ เพื่อนๆจะพิมพ์ชื่ออะไรก็เมื่อพิมพ์แล้ว Enter เข้าไปนะครับ
1 sub
จากนั้นให้เปิดไมค์ดูด้วยการกด F7 นะครับ
R
เช็คเช็ค ตอนนี้เพื่อนๆจะได้ยินเป็น 2 เสียงนะครับ เพราะว่าเขาตีกันนั่นเองครับ เสียงไมค์นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ความรู้สึกของผมในตอนนี้ delay น้อยมากนะครับ เพียงพอที่จะให้เรา cover หรือบันทึกเสียงได้นั่นเองนะครับ ผมขอปิดไมค์ของ Reaper ไปก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นไมค์ธรรมดานะครับ ต่อเข้าช่อง Input หรือช่องไมโครโฟนของ Sound on Board เลยนะครับ ไม่มี Audio Interface แต่อย่างใดนะครับ ผมขอปิดไมค์ไปก่อนนะครับ
U R.
โดยการกด F7 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความจริงในภาวะปกติแล้ว เขาก็จะไม่ตีกันหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมใช้โปรแกรมบันทึกเสียงเพื่อสาธิตให้เพื่อนๆได้ชม เขาก็เลยตีกันพร้อมกับโปรแกรมบันทึกเสียงของผมนั่นเองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การตั้งค่าให้การ delay ของไมค์หายไปสำหรับคนที่ไม่มี sound card หรือไม่มี Audio Interface ในการทำเพลง แต่อยาก Cover อยากบันทึกเสียงเพลง เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องไปแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า หรือคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้า อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับ